สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติ ผมจะมารีวิว kj งั้นก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก็นะแบบนี้ผมเคยเล่นอยู่ แล้วก็หายไปยาวเลย ฉะนั้นอย่าว่าผมนะ ถ้าเกิดผมกากเกินไป เพราะผมก็ยอมรับว่าผมกากมาก สกิลที่ 1 เป็นการต่อยอัปเปอร์คัตแล้วก็รัวหมัด แล้วก็หมุนตัว damage 25.5% damage คือ 25.5% ของเลือดทั้งหมด สกิลที่ 2 เป็นการ เรียกว่าไงเดีย เป็นการเตะตัดขาและถีบ damage ไปคำนวณกันเอาเองแล้วกัน ขี้เกียจ อันที่ 3 จะเป็นการ แล้วก็ปล่อยคลื่นพลังออกมา ไม่เหมือนคลื่นพลังมันจะบั๊กด้วย ผมตีไปแล้วนะ ผมไม่ได้ค้างนะ คลื่นพลังมันบั๊ก อันเนี้ยไปละ สกิลที่ 4 เป็นการเคาน์เตอร์ ซึ่งอันนี้ผมใช้คำสั่งไม่ได้ เพราะนี่คือรหัสสำรองผม ถ้าเป็นรหัสหลักอาจจะพอทำได้ แต่นี่รหัสสำรองทำไม่ได้ ไม่ใช่ไร แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า เอ๊ะ น่ะ อันไง ชัดเจน โจมตี เป็นท่าเคาน์เตอร์ คือผมจำไม่ได้นะ แต่ให้ท่านผู้ชมไปดูกันเอง ก็ต่อไปจะอยู่ที่ ulti ฉะนั้นตัดภาพ ขี้เกียจ ulti kj สกิลที่ 1 ไม่เคลื่อนที่
構わん。好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
Sonic Bomb การ
フェーズ爆弾。
ต่อไป ulti kj สกิลที่ 2 เปิดแบบเร็วๆ
もううんざり。
วิ่งชนศัตรู ปรับเป็นการต่อยให้ศัตรูกระเด็นก่อน แล้วก็ Rider Kick มา ระเบิดตายทันทีนะ skill นี้ ตัดอีกรอบ
もううんざりだ。
เตะให้อยู่
切れ状の20の肩。
เป็นการกระโดดขึ้นไปชาร์จ skill นี้กดสองรอบ เลือกตำแหน่งที่อยากยิงได้เลย ชาร์จมาอีกรอบแล้วก็พาฤดูเป็นหมัดหน้าหมัดพุ่ง แล้วก็ระเบิด skill นี้ตายทันทีเหมือนกันเหมือนทุก skill ที่เป็น ulti ตัดอีกรอบ ขี้เกียจมากเลยตอนนี้ ulti kj skill สุดท้า
構わ
ย
好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
Skill สุดท้าย ดาซิบราบาโอเรโรริการาเตโรโร เคล็อกแค่ติดเหลือง โอ้โอ้ อันนี้ก็นัดเดียวจอดเหมือนกันครับ และโดนเป็นหมูด้วย จบเกม